กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมเราจะมาพูดถึงในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนกัน แล้วก็จะมาสุ่มตู้ อี โว กันด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเจ้าสองอย่างเนี่ยเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับผมเนาะก็คือตู้สุ่มสกินปืนในปัจจุบันจะเป็นสกินปืนอักนะครับผมจะหมดในอีกเจ็ดวันนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็มันเพิ่งมีตู้ อี โว เข้ามาใหม่เมื่อไม่กี่วันมานี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตู้สุ่มสกินปืนใหม่ตัวนี้ก็จะคู่กับเจ้าตู้ อี โว ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมจะมีเป็นสกินปืนหลักนะครับผมเป็นสกินปืนเอ่อทอมสันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีสกินปืนรองเนี่ยเป็นสกินปืนอ่าบาเรต เอ็ม แปดสิบสอง บี นั่นเองนะครับผมเนาะต้องมาดูกันนะครับผมว่าความสามารถของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ได้เอาเข้ามาก่อนเซิร์ฟไทยอีกแล้วนะครับผมก็เป็นตู้สุ่มสกินปืนใหม่ก่อนเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูของจริงเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะมาจะมาสุ่มในส่วนของไอ้นี่กันด้วยนะครับผมในส่วนของชุด อี โว ใหม่นั่นเองที่ผมยังไม่ได้สุ่มให้ดูเลยนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมเอ่ออธิบายกิจกรรมนะครับผม login เนาะที่แบบว่าเอ่อหลายคนเนี่ยสงสัยมากเลยนะครับผมว่าพี่เดี๋ยวว่า จี เอ็ม จะแจกในส่วนของชุดทั้งชุดไงทำไมแจกแค่เสื้อนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเดี๋ยวเราวาร์ปไปเซิร์ฟอินโดกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูตู้สุ่มสกินปืนกันเลยนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยตู้เอ่อตู้ อี โว เนี่ยเขาก็เอาเข้ามาก่อนเซิร์ฟไทยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นตู้ อี โว ก็ไอตู้สกินปืนเนี่ยก็เอาเข้ามาก่อนเซิร์ฟไทยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะมันสัมพันธ์กันกับตู้ อี โว นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนกันเลยดีกว่านะครับผมนะสักครู่นะเป็นตู้นี้เลยนะครับผมเป็น Time Travel นั่นเองนะครับผมเป็น Time Travel ก็นักท่องเวลาเหมือนกับเจ้าตัวเอ่อ Incubator หรือว่าในส่วนของตู้สุ่ม อี โว เลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะครับผมว่าภายในตู้แล้วก็ความสามารถของปืนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็คือภายในตู้นี้นะครับผมจะมีอ่าทั้งบาเลตที่เป็นปืนรองเนี่ยแล้วก็ตัวทอมสันนะครับผมที่เป็นปืนหลักนั่นเองนะครับผมปืนหลักก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับปืนเอ่อเหมือนกับตู้อื่นๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่ก็เซิร์ฟไทยเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมน่าจะเอาเข้ามาแค่ปืนหลักนะครับผมแล้วก็สกินปืนรองนั้นน่าจะกลับมาแบบว่าในแบบว่าแบบฉบับของกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของสกินปืนหลักนะครับผมก็จะเป็นทอมสันมีเอฟเฟกต์แล้วก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้มีผลแสดงสังหารในเกมนั่นเองนะครับผมค่าสถานะก็คือบวกระยะสองนะครับผมบวกความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็ลบ magazine ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมผมถือว่าโอเคเลยนะครับผมเพราะว่าปืนทอมสันเนี่ยเวลายิงในระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาแบบเบามากๆนะครับผมเบาแบบเบาจัดๆเลยนะครับผมแต่ว่า ความเสถียรของปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงัดหัวง่ายนะครับผมสำหรับปืนทอมสันนะนะครับผมก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับสกินปืนทอมสัน Time Travel ตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของสกินปืนรองนะครับผมก็จะเป็นสกินปืนบาเลต เอ็ม แปดสิบสอง บี นั่นเองนะครับผมก็มีค่า status เป็นบวก damage หนึ่งนะครับผมบวกความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่ว่าปืนบาเลตมันก็มันก็ถือมันก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมมันก็เดินช้าหน่อยๆแถมยังลบเคลื่อนที่อีกผมว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นสกินบาเรตน่าจะเป็นสกินแรกด้วยมั้งนะครับผมใช่ไหมเพราะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสกินแรกนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่กว่าที่จะเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาเป็นกล่องสุ่มเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีสกินปืนอื่นมาก่อนแล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของเซิร์ฟอินโดก็จะเอาเข้ามาพร้อมกันถึงสองปืนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมกดให้ดูแบบเอ่อถือเวลาถือดีกว่านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่มีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอ่อตรง magazine นะครับผมจะเป็นแบบว่า time travel เป็นรูปนาฬิกาด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับผมถือว่าสวยนะครับผมถือว่าสวยเลยถือกับตัวเอ่อตัว อี โว น่าจะสวยมากๆนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกของสกินปืนทอมสันที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มในส่วนของตู้สุ่ม อี โว ในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสุ่มกันเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาแจกเพชรด้วยแล้วกันนะครับผมแจกเป็นอะไรดีล่ะเอ้ยแจกเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อหรือแจกเป็นเพชรดีท่านผู้ชมฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมว่าอยากได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าอยากได้เป็นเพชรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเพชรเนี่ยจะได้น้อยกว่าบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมนะมูลค่าน่าจะน้อยกว่าบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับผมเนาะก็คอมเมนต์กันไว้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี กับชื่อ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ชื่อตัวละครด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อมีอะไรบ้างล่ะเดี๋ยวกติกามาบอกอีกทีแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะสุ่มไปในส่วนของบัตรห้าใบไปก่อนเลยดีกว่านะครับผมบัตรฟรีมีสิบเอ็ดใบนะครับผมจัดไปห้าใบเลยมายังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงออกหรือเปล่าออกหรือเปล่าออกหรือเปล่าโอ้ไม่ออกท่านผู้ชมโอ้ยไม่ออกออกแต่ขั้นนะ <laughs> ขั้นนี่คือที่ผมไม่เล่นนี่คือผมเก็บมาแบบมาสุ่มตู้อีโวอย่างเดียวเลยนะฮะ <laughs> คือรู้ว่ายังไงก็เกลืออยู่แล้วนะฮะสุ่มไปเลยกดที่เผลอโอ้โหได้ขั้นมาหกนะจบแล้วบัตรฟรีผมหนึ่งใบจัดไปสุดท้ายขอออกหน่อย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 หน่อยหน่อยหน่อยโอ้เกลือเกินกินเค็มมาแต่ไกลเลยนะฮะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวสุ่มไปเลยนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเพชรเปิดไปเปิดไปสองร้อยเจ็ดสิบเพชรเปิดไปครับผมยังไงจังหวะนี้มาอาจจะเฮาหน่อยนะครับผมมันตอนเช้านะฮะ <laughs> เปิดไปครับผมโอ้อย่างเกลือนะฮะโอ้อะไรวะเนี่ยเปิดออกในส่วนของพิมพ์เขียวแล้วหนึ่งใบนะครับผมนะจัดมาหนึ่งใบแล้วนะฮะเปิดไปครับผมอีกหนึ่งใบไหมไม่ออกอีกหนึ่งใบไม่ออกเหรอออกแล้วนะครับผมเป็นพิมพ์เขียวหนึ่งใบนะครับผมท่านผู้ชมลูกแก้วไม่ออกเลยนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีลูกแก้วเยอะอยู่นะครับผมเราไม่ค่อยซีเรียสนะฮะโอเคมายังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ออกไหมไม่ออกออกไหมไม่ออกออกไหมไม่ออกออกไหมโอ้โหท่านผู้ชมมันเกลือแท้วะ <laughs> เดี๋ยวทำบุญก่อนทำบุญก่อนสาธุสาธุสาธุมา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  <laughs> ออกหน่อยโอ้โหลูกแก้วออกมาหนึ่งลูกนะฮะออกหน่อย ออกหน่อย <laughs> เข็มปิด <laughs> เข็มปิดเลย โอ้โหโลกใต้ถามหานะฮะก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับผมจะเอาเป็นชุดสีเหลืองให้ได้เลยนะฮะแต่ผมว่าชุดผู้หญิงเนี่ยมันเท่นะแต่ว่ามันคล้ายกับไอ้เจ้าตัวชุดบูย่าใช่ไหม มันคล้ายกับชุดบูย่าที่เพิ่งเข้ามานะครับผมนะแต่ผมว่ามันก็มันก็สวยดีนะฮะ มา เปิดไปได้แล้วครับผมในส่วนของพิมพ์เขียวนะครับผมได้มาหนึ่งใบนะครับผมเอ่อคือวันนี้เราไม่ได้แบบเบิ้ลเลยนะท่านผู้ชมนะ คือได้แบบทีละอันสองอันนะทีละอันทีละอันทีละอันอย่างเดียวเลยนะฮะผมยังเกลือโอเคออกมาแล้วครับผมหนึ่งลูกนะฮะเจ็ดลูกเจ็ดลูกออกแล้วนะครับผมนะพิมพ์เขียวใช้สามโอเคพอดีเดะ เป็น Go Times อะไรเนี่ย Skipper Bundle นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอย่างที่เราเคยรีวิวกันไปเด๊ะๆเลย นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองแลกกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไป มา สุดยอดไปเลยคุณได้รับในส่วนของเซ็ต Go Time Skipper นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง นี่ใส่กับตัววูฟราด้วยนะฮะ อย่างเฟี้ยวนะฮะผมก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่านะฮะเน่ก็ใส่ไปเลยนะฮะ อย่างที่อย่างรอนะฮะเน่เป็นไง ท่านผู้ชมว่าสีไหนสวยสุดครับเอางี้ดีกว่าผมถามว่าผมขอแจกเป็นแบบเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมูลค่ามากกว่าเพชรที่ผมจะให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวคอมเมนต์มานะครับผมว่าชอบสีอะไรในตู้อีโวนะครับผมมีสีขาวดำม่วงน้ำเงินแล้วก็ เหลืองดำนะครับผมเอาเป็นทองดำแล้วกันนะครับผมมันค่อนข้างที่จะมีมูลค่าหน่อยเพราะว่ามันก็ใช้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มานะครับผมว่าชอบสีอะไรตามที่ผมพูดไปในข้างต้นเลยนะครับผมแล้วก็ ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook แล้วก็ชื่อตัวละครนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้แจกกันนานแล้วเนาะก็กลับมาแจกนะครับผมแล้วถึงแม้วิวมันจะน้อยก็ ยังแจกอยู่นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเอ่อจะมีกิจกรรมนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับผมที่มีข้อสงสัยกันเยอะแยะมากมายเลยว่าทำไม จี เอ็ม บอกว่าจะแจกนะครับผมแต่ว่าแจกแค่เสื้อ นะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่ออยู่ในกิจกรรมอื่นนะครับผมเพราะว่าแบบ คือไม่รู้สิท่านผู้ชม จี เอ็ม อาโตะเป็นคนออกมาพูดเองนะครับผมว่าจะแจกทั้งเซตนะครับผมแต่ว่าวันนั้นเนี่ย จี เอ็ม ก็ใส่มาแค่เสื้อเหมือนกันนะครับผมนะเข้าใจป่ะวันที่ จี เอ็ม พูดวันที่ จี เอ็ม บอกว่ามันจะมาแจกฟรีทั้งชุดเนี่ย จี เอ็ม ก็บอกนะครับผมว่าเอามาแค่เสื้อ นะครับผมแต่ว่า จี เอ็ม บอกว่าจะแจกทั้งชุดนะครับผมต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะมาในรูปแบบของกิจกรรมอะไรเพิ่มผมคิดว่าไม่น่าเสียตังค์นะครับผมเพราะว่าชุดเสื้อเนี่ยมันมัน มันไม่เสียตังค์แล้วไงถ้าแบบจะให้มาเสียตังค์ในส่วนของ แบบชิ้นส่วนอื่นมันก็จะแปลกๆนะครับผมนะมันก็จะเป็นของย้อมสีนั่นแหละนะครับผมของย้อมสีของเจ้าตัวไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยผมมีไหมเนี่ยเป็นย้อมสีของชุดตัวนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ เหมือนกันเดะเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเอ่อสีน้ำเงินนะครับผมประมาณนี้เลย เซต Time Travel ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมใครที่จะรับบัตรเปลี่ยนชื่อเอ่อสุ่มรับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็ฝากแชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม Free Fire กลุ่มอะไรก็ได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมจุกรู